GaoGame Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ เปิดมาก็เป็นรูปซากุรางิร่างผมยาวอีกแล้วนะครับผมโอ้โห ไม่ต้องสงสัยเลยครับผมว่าจะมาทำรีวิวเกี่ยวกับตัวอะไรครับผมใช่เลยครับผมนั่นก็คือตัวละครตัวนี้เลยครับผมกับซากุรางิร่างผมยาวร่าง advance ซ้อนอีกทีนะครับผมโอ้อะไรจะปานนั้นมีไฮไลท์แบบสามสามแบบมาให้เราเห็นอีกแล้วครับผมเป็นไฮไลท์สั้นๆนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวต้องไปดูเลยหลังจากที่คลิปที่ก่อนหน้านู้นนะครับผมเป็นไฮไลท์แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะอันนี้เป็นแบบทีมนะครับผมแต่เป็นการเป็นเป็นเขาเรียกยังไงเป็นการแข่งแข่งขันแต่เขาตัดออกมาเป็นแบบช็อตเป็นช็อตเฉพาะตัวละครซากุรางิร่าง advance ร่างแรกผมยาวนะนะอ่าดูว่าจะโหดยังไงหรือมี step การเล่นแบบไหนครับผมเดี๋ยวไปดูการแข่งขันแบบสั้นๆที่เขาตัดมาแล้วได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปเลยครับผมโอ้โหดูแล้วเนี่ยมันทำให้ซากุรางิของเราเนี่ยผิวมากกว่าเดิมจริงครับผมจากร่างแรกธรรมดาที่เราเห็นเนี่ยโอ้โห การบุกก็มีแค่ layup ที่แบบอื้อหือเละฟืดไปเขาก็บล็อกได้ใช่ไหมโอ้โหแล้วมีดีแค่ rebound แต่ร่าง advance ของเขาเนี่ยโอ้โหผิวขึ้นจริงๆครับผมมีหลอกแล้วก็ layup มีหลอกแล้วก็ dunk อื้อหือผิวจริงๆทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งในอนาคตนะครับผมที่จะมีคนเล่นเยอะมากครับผม นอกจาก rebound เก่งแล้วนะครับผมป้องกันเก่งแล้วบล็อกเก่งแล้วครับผมยังจะมีการโจมตีที่เพิ่มเข้ามานะครับผมเพิ่มความหลากหลายในเกมบุกให้กับตัวเองแล้วก็ทีมด้วยนะครับผมนะแล้วยังมีนะครับผม skill ulti ถึงสองแบบใช่ไหมอันแรกที่ดูในคลิปก็คือการ dunk แบบธรรมดาของร่างแรกนะอันที่สองก็คือน้องชายคิงคองนั่นเองที่เราเห็นผ่านๆมานะครับผมพอกดแล้วปุ๊บจะกลายเป็นร่างเป็นน้องชายคิงคองใช่ไหมอ่ามีท่าบล็อกที่แบบ สุดยอดขึ้นนั่นเองครับผมเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าหลังจากมีไฮไลท์เต็มๆมาแล้วครับผมจะมีอะไรให้น่าทึ่งกว่านี้ครับผมโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิปกับการรีวิวนะครับผมไฮไลท์สั้นๆของซากุรางิร่างผมยาวร่าง advance หรือร่างอัปเกรดครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย